สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่มีเรื่องดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็เกี่ยวกับมะละกอนี้แหละค่ะเพื่อนๆ พอดีที่บ้านแม่มีมะละกอตัวผู้อยู่ต้นหนึ่งค่ะ แม่ปลูกไว้ก็หวังว่าจะกินลูกของเขาค่ะ แต่ว่าเขาไม่ออกลูกสักทีค่ะ แม่ก็เด็ดยอดของเขาเขาบอกว่าเด็ดยอด แล้วเขาจะแตกออกเป็นมีลูกค่ะ แม่ก็ทำตามทุกอย่างค่ะ แต่เด็ดยอดออกยังไงเขาก็ไม่มีลูกสักทีค่ะ นี่แหละค่ะ แม่เด็ดยอดจนเขาแตกออกตั้งหลายหลายกิ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาก็ไม่มีลูกค่ะ แตกออกมาก็จะเป็นดอกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คราวนี้แม่ก็ว่าจะตัดทิ้งค่ะ พอดีพี่สาวก็บอกว่ามะละกอตัวผู้นี้เขามีประโยชน์เยอะเขาเป็นยาค่ะ ดอกของเขาจะเป็นยาแม่ก็เลยเก็บไว้ค่ะ จริงๆแม่ก็ว่าจะเอาทิ้งนั่นแหละ คราวนี้เขาบอกว่าเป็นยาแม่ก็เลยเก็บไว้ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยมารู้ประโยชน์ของเขาค่ะ พอดีมีลูกค้ามาเล่าให้ฟังอีก เขาบอกว่า ดอกของมะละกอนี่มีประโยชน์เยอะเลยค่ะ ประโยชน์หลายอย่าง ที่บ้านเขาก็มีเหมือนกัน เขาก็เก็บไว้ค่ะ แม่ก็เลย มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ พอแม่รู้มาก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง จริงๆแม่ก็ไม่รู้ดอกว่าเขามีประโยชน์อะไรมั่ง ก็พอรู้ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วก็ได้ค่ะ ว่าประโยชน์ของมะละกอสายนี่เขามีอะไรมั่งค่ะ แต่ว่าแม่ก็เพิ่งมารู้นี่แหละค่ะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก็ดอกของเขาก็มีประโยชน์เยอะค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่า ดอกของมะละกอเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาไปผสมกับน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งแล้วก็ผสมกับน้ำร้อน หรือยังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่าแม่คิดว่าดอกของเขาน่าจะกินได้ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของดอกมะละกอค่ะเพื่อนๆ ประโยชน์ของเขามีเยอะค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เราก็เพิ่งมารู้ค่ะ คราวนี้แม่ก็เลยจะเก็บดอกมะละกอของเขาไปทำยาแล้วค่ะ แม่ก็จะเก็บดอกของเขาไปไปตากแห้งค่ะ เขาบอกว่าเอาดอกเก็บดอกของมะละกอไปตากแห้งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาชงเป็นชาได้ค่ะ แม่ก็เลยจะลองทำดูค่ะ เรารู้แล้วรู้ประโยชน์ของเขาแล้วเราก็ต้องทำค่ะ นี่ก็ไปปล่อยดอกของเขาทิ้งค่ะ ดอกของเขาร่วงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ร่วงเต็มเลย แม่ก็ไม่รู้ว่าประโยชน์ของเขามี คราวนี้แม่รู้แล้วแม่ก็จะเก็บดอกของเขาไปตากแห้งค่ะเพื่อนๆ เราก็จะชงเป็นชาค่ะ มะละกอก็ดอกของมะละกอนี่มีประโยชน์ คือจะทำให้เสียงเราดีค่ะ ใครที่เสียงแหบเสียงแห้งเจ็บคอค่ะ เราลองนี่แหละค่ะ ลองกินชาดอกมะละกอดูค่ะ ตากแห้งแล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำชาดื่มค่ะ เพื่อนๆลองทำดูค่ะเพื่อนๆ แม่เล่าให้เพื่อนๆฟังแม่ก็จะลองทำดูเหมือนกันค่ะ <laughs> เป็นครั้งแรกค่ะ พอเรารู้แล้วเราก็เลยต้องทำค่ะ ยิ่งเราทำเกี่ยวกับการใช้เสียงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราใช้เสียงทุกวันอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราเสียงแหบเสียงแห้งค่ะ เราได้สูตรแล้วค่ะ เราลองทำดูค่ะเพื่อนๆ เราได้สูตรแล้วเรารู้แล้ว <coughs> รู้ประโยชน์ของดอกมะละกอแล้ว เราก็จะเอาดอกมะละกอไปตากแห้ง แล้วก็จะเอามาชงเป็นชาดื่มกันค่ะ เขาก็จะช่วยให้เราเรื่องเสียงของเราก็จะไม่แหบค่ะ แล้วก็ทำให้เราหายเจ็บคอค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆลองทำดู เผื่อจะมีอาการดีขึ้นค่ะ แม่ก็เสียงแหบเหมือนกันค่ะ ทำคลิปเยอะก็เสียงแหบค่ะ ใช้เสียงเยอะก็เสียงแหบค่ะ <laughs> เลยจะลองทำดูค่ะ เราได้สูตรแล้วค่ะ เราได้สูตรของดอกมะละกอแล้วค่ะ เราก็ไม่ทิ้งดอกแล้วค่ะ ทีนี้เราจะไม่ให้ดอกเขาร่วงทิ้งแล้วค่ะ เราก็จะใช้ดอกของเขาให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ เออแม่ก็ไม่รู้ค่ะ เขาเพิ่งรู้นี่แหละค่ะ พอรู้แล้วก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ จริงๆมะละกอเขาก็มีประโยชน์ทุกส่วนนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาลูกสุกลูกดิบก็มีประโยชน์หมด แต่ว่าวันนี้แม่มาเล่าถึงดอกของมะละกอค่ะ ดอกของมะละกอสายค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นยาค่ะ เขามีประโยชน์เยอะค่ะ ประโยชน์ของมะละกอก็มีหลายอย่างค่ะ ช่วยอย่างดอกมันนี่ก็ ก็บอกว่าลดน้ำหนักได้ค่ะ ลองลองทำดูค่ะเพื่อนๆ เผื่อมันจะลดน้ำหนักได้ นี่แหละค่ะ แม่ก็เลยมาเล่าเพื่อนๆฟัง เล่าแล้วเราก็ต้องทำตามด้วยค่ะเพื่อนๆ เรารู้ประโยชน์ของเขาแล้วเราก็ต้องทำค่ะ เราก็ปล่อยให้ดอกเขาร่วงทิ้งตั้งนานแล้วค่ะ ไม่เคย ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้สนใจค่ะ <coughs> พอแม่รู้แล้วแม่ก็จะแม่ก็จะทำตามแล้วค่ะ แล้วก็จะมาดูค่ะว่าเสียงเราจะเป็นยังไงค่ะ เสียงเราจะดีขึ้นไหม เราจะหายเจ็บคอไหม ตอนนี้แม่ก็เจ็บคอเหมือนกันค่ะ ใช้เสียงเยอะ อย่างคนที่เป็นหวัด เป็นไอ เป็นเจ็บคอนี่ค่ะ ก็ลอง ลองทำแบบนี้ดูค่ะ เอาดอกของมะละกอไปตากแห้งแล้วก็เอามาชงดื่มเป็นชาดอกมะละกอค่ะ ลองทำดูค่ะ เผื่ออาการจะดีขึ้นค่ะ เราก็ได้สูตรมาแล้วค่ะ เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ โชคดีแล้วที่เรามีมะละกอสายเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ เออ ดีแล้วที่แม่ไม่ตัดทิ้ง วันนี้ก็มีเรื่อง มะละกอสายมาเล่าเพื่อนๆฟังแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของ ของแม่ด้วยค่ะ กำลังใจของช่องค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด แชร์ด้วยค่ะ ถ้าดีก็แชร์บอกให้ เพื่อนๆได้รู้กันค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะมะละกอก็มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงดอกมะละกอสายค่ะ ประโยชน์ของดอกมะละกอสายค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ ดอกของมะละกอสายก็มีประโยชน์หลายอย่าง แต่ว่าวันนี้แม่จะทำจะเก็บดอกของมะละกอสายไปทำ ไปตากแห้งค่ะ เราจะไปทำ ชา ดอกมะละกอกันค่ะ ก็จะช่วยเรื่องเสียงของเราได้ค่ะ เรื่องลดน้ำหนักได้ค่ะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เสียงแหบเสียงแห้งเจ็บคอก็ลองทำดูค่ะ เผื่อว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ เอาวันนี้แม่แม่ก็มีเรื่องมาเล่าเพื่อนๆฟังแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีเรื่องอะไรดีๆ ก็จะมาเล่าเพื่อนๆฟังอีกค่ะ มะละกอแม่ก็มีค่ะ อันนั้นก็เป็นมีลูกก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นมะละกอสายค่ะ เราก็เก็บไว้ค่ะ เรารู้ประโยชน์ของเขาเราเราก็จะเก็บไว้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่านเลยค่ะ โอ้นกร้องเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ